คนเข้าวัดเข้าวาน่ารู้ไว้ การกรวดน้ำที่ถูกต้อง ได้รับผลบุญมาก การเข้าวัดทำบุญถวายสังฆทาน สวดมนต์ ฟังเทศน์ฟังธรรม สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่หลายๆท่าน ได้ปฏิบัติกันมาเป็นเวลาเนิ่นนาน และในทุกครั้ง ที่เราได้ทำบุญเสร็จ เป็นที่เรียบร้อย การกรวดน้ำเป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากทำเป็นประจำ หลังจากการทำบุญ มือขวาจับที่ภาชนะ มือซ้ายคอยช่วยประคองค่อยๆรินน้ำ ที่สะอาดใส่ลงไปในภาชนะที่รองรับ แล้วก็ให้สวดมนต์บทกรวดน้ำ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่หลายๆคน ทำอย่างนี้เป็นประจำ หลังจากที่ทำบุญเสร็จ รับรู้ได้ทั่วกันว่า วิธีการนี้เรียกกันว่าการกรวดน้ำ การกรวดน้ำนั้นจะเป็นการแผ่ส่วนบุญกุศล ที่เราได้ทำให้กับตนเอง เจ้ากรรมนายเวร และเทวดาประจำตัว ที่เราจะตั้งใจทำบุญไปให้ ในสิ่งใดที่เคยทำผิดพลาด ทำในสิ่งที่ไม่ได้ตั้งใจ หากเรากรวดน้ำทำบุญด้วยความซื่อสัตย์และด้วยความใจจริง บุญเรานี้จะส่งผล ให้กับผู้ที่เราตั้งใจจะทำไปให้ ให้เขาได้รับผลบุญให้มีความสุข ทั้งยังช่วยลดกรรม ในการกรวดน้ำนั้น หากต้องการที่จะให้ผลบุญส่งไปถึงจิตวิญญาณที่แท้จริง ให้ได้รับผลบุญพลานิสงส์ ตัวเราเองจะต้องมีการกรวดน้ำอย่างถูกต้องถูกวิธี สำหรับในวันนี้ เราได้นำวิธีการกรวดน้ำที่ถูกต้อง มาฝากให้กับทุกท่านกัน หลายคนจะยังคงทำวิธีกันอยู่ การกรวดน้ำให้ตัวเองนั้น ใช่ว่าจะเป็นการเอาผลบุญให้กับตัวเอง แต่เป็นการแบ่งบุญกุศล ให้กับเหล่าเทวดาต่างหากค่ะ ซึ่งเหล่าเทวดาประจำตัว จะได้รับผลบุญที่เราทำ จะเป็นอานิสงส์ช่วยเรา ทำให้เรานั้นไม่เจ็บป่วย แคล้วคลาดจากพยันใดๆ เหตุที่เราไม่ต้องกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวร ก็เพื่อเสริมพลังให้กับจิตที่คิดไม่ดีกับเรา เหนือกว่าเทวดาประจำตัว หากเราทำผิดขั้นตอน ก็จะถือว่าทำบุญไม่ขึ้นนั่นเองค่ะ การกรวดน้ำที่ถูกต้องที่จะได้รับอานิสงส์สูงสุด การกรวดน้ำให้กับเหล่าเทวดาทั้งหลาย จะเป็นการดีต่อตัวเรามาก การกรวดน้ำหลังจากที่ได้ตักบาตรทำบุญ เรียกว่าถวายสังฆทาน จะเป็นตัวเปิดทางช่วยให้ชีวิตของเราราบรื่น ไม่มีปัญหา ขั้นตอนการกรวดน้ำให้กับเทวดานั่นก็คือ แต่ก่อนที่จะกรวดน้ำนั้นให้สวดคาถาต่อไปนี้ก่อนค่ะ ก่อนอื่นต้องตั้งนะโมสามจบก่อนนะคะ ว่าตามค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ ลูกขอเชิญพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ โปรดเสด็จมาเป็นประธาน อิทัง สัพพเทวานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ที่รักษาตัวข้าพเจ้า ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข ให้เริ่มเทน้ำลงบนพื้นดิน ลูกขอฝากน้ำอุทิศนี้ไปให้กับพระแม่ธรณี โปรดมารับเป็นทิพยาน ขออานิสงส์ผลบุญกุศลอันใดที่ข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุลของตัวเองไปค่ะ ที่ได้กระทำไว้วันนี้ทั้งหมดทั้งปวง ข้าพเจ้าขออุทิศให้กับเทวดาทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้า อยู่ณปัจจุบันนี้ ที่ทำให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ เรื่องที่ทำให้ทุกข์ ไม่ว่าท่านจะมาจากชาติใดภพใดก็ตาม ทั้งระลึกได้ก็ดี และระลึกไม่ได้ก็ดี ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใด ขอให้ท่านจงมารับกุศลที่ข้าพเจ้า อุทิศให้ในครั้งนี้ด้วยเทอญ โดยมาให้ถึงจุดหมาย อย่าได้แวะ อย่าได้เวียนที่ใด ให้กุศลถึงทั่วทุกท่านทุกตัว ทุกตน ทุกภพทุกภูมิ ขออานิสงส์ผลบุญดังกล่าวนี้ ได้โปรดกลายเป็นโภคทรัพย์ ตามที่ท่านปรารถนาทุกประการตั้งแต่บัดนี้ เวลานี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ จะทำให้ได้รับผลบุญถึงเร็วกว่าการอธิษฐานจิต บุญกุศลนี้อย่าลืม ที่จะแบ่งบุญกุศลให้กับผู้อื่น และคนรอบข้างให้ได้รับรู้ ถือได้ว่าเป็นการแบ่งบุญอันยิ่งใหญ่ แล้วชีวิตของเราจะพบแต่ความรุ่งเรืองเรื่องราวดีๆ ทั้งในวันนี้และวันหน้า และแวะมาดูอีกหนึ่งบุญ กับการถวายน้ำหนึ่งแก้ว แต่ทำไมได้บุญใหญ่ กว่าการสร้างวิหาร การถวายน้ำสะอาดหนึ่งแก้ว การสะสมบุญบารมีให้กับตนเอง วิธีการสะสมด้วยกันในหลายรูปแบบ คนส่วนมากทำบุญด้วยการเข้าวัดเข้าวา การไหว้พระ การใส่บาตรในเวลาเช้า ถวายสังฆทาน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พึงปฏิบัติกันมาเป็นเวลาเนิ่นนานค่ะ และได้มีความเชื่อว่าการสร้างบุญสะสมความดี คุณงามความดีที่ทำนั้น ตัวเรานั้นจะได้รับผลบุญ ทำให้ผลบุญที่เราได้หนุนนำชีวิต ให้มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป การถวายน้ำแค่หนึ่งแก้ว แต่ทำไม ถึงสร้างบุญได้มากกว่าการสร้างวิหาร การสร้างบุญในหลายๆเรื่องราว มีหลายคนที่สับสนและเกิดความสงสัยค่ะ การสร้างบุญ ไม่ใช่การใช้เงินมากแต่อย่างใด แต่ด้วยเพราะอะไรนั้น เราได้นำความเข้าใจมาฝากให้กับทุกท่านกันค่ะ มียายท่านหนึ่ง ได้เป็นผู้ปฏิบัติธรรม ในระดับหนึ่ง แต่ไม่ได้มีฐานะเงินทองที่ร่ำรวยอะไร แต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนใจ เพราะใจนั้นมีความปิติในทุกๆวัน ด้วยการถวายน้ำบริสุทธิ์หน้าองค์พระปฏิมาทุกๆวัน ก่อนที่จะถวายน้ำ ทำจิตใจให้สงบนิ่ง ในระดับที่ไม่มีเรื่องอื่นใด มารบกวนในเวลานั้น ก่อนถวายน้ำ ยายได้สมาทานศีลห้าง่ายๆ ปักจิต ปักสัจจะ ไม่ล่าสัตว์ ไม่เอาไป ไม่ยุ่งกับผู้ที่มีครอบครัว ไม่พูดคำโกหกเพ้อเจ้อ ไม่กินของที่มีมึนเมา สิ่งเหล่านี้ ล้วนส่งพลังและถวายน้ำ พร้อมคำเจริญภาวนาพร้อมกันว่า ขอถวายน้ำเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และพิจารณาน้ำสะอาดตรงหน้า ดังจิตที่ไม่ขุ่นมัว จิตที่สะอาด การบูชาที่ไม่มีอะไรแอบแฝง ต่อจากนี้ทุกลมหายใจ จะพิจารณาทุกอย่างด้วยสติ ทุกเรื่องเข้ามาจะเอาศีลพิจารณาก่อน ด้วยความสะอาดแห่งจิตทุกประการ ดังน้ำที่ถวายนี้ พร้อมกับให้อภัยทานกับทุกสิ่งทุกคนทุกสรรพสัตว์ ไม่ติดใจเอาความไม่ว่าชาติไหน ขอจบขอสิ้นเวรกันไปเถิด การสร้างบุญแบบนี้ ครบทั้งทานศีลภาวนา การให้อภัยทานที่ยิ่งใหญ่ในครั้งเดียว ผลบุญย่อมมาก ย่อมส่งผลให้กับผู้สร้าง ผิดกับการสร้างวิหาร ที่หวังจะเอาชื่อตนเองติด เพื่อประกาศบุญบารมี แม้แต่การไปบังคับคนที่ไม่เต็มใจ ดังที่คนที่มีอำนาจชอบทำกัน หรือเอาเงินหลอกลวงของหลวง แรงงานคนไป ซึ่งไม่ใช่หน้าที่ พูดได้เลยว่าก็จะได้ตามเหตุ ถ้าเหตุที่มีเจตนาดีก็ได้มาก แต่เมื่อมีการหวัง เอาเข้าประโยชน์ตน ก็น้อยไปตามกิเลสตามเจตนานั้นๆ และที่บอกไปว่าทำไมน้ำสะอาดเพียงหนึ่งแก้ว ได้บุญมากกว่าการสร้างวิหาร นั่นเป็นเพราะว่าการถวายน้ำ พร้อมมีการให้อภัยทาน อานิสงส์ของวัตถุทาน ไม่ว่าจะใหญ่โตแค่ไหน ก็เทียบไม่ได้เลยกับการอภัยทาน รวมถึงธรรมทานด้วยการสร้างวิหารด้วยจิตใจ ที่มีความบริสุทธิ์ ด้วยการสืบทอดใช้ประโยชน์ แก่สาธุชนและผู้ปฏิบัติธรรม พระสงฆ์ยังคงเป็นบุญใหญ่ที่เราสามารถทำได้ คุณงามนั้นเราสามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วยตนเอง การสะสมความดี การสะสมบุญบารมี เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำเอง ไม่มีใครจะสามารถทำแทนกันได้ และไม่มีใครจะบังคับให้ทำกันได้ และการทำบุญนั้น ไม่ใช่แค่ว่าการเข้าวัดเข้าวาเพียงอย่างเดียวค่ะ การทำบุญล้วนทำได้หลายอย่างหลายวิธี ทำได้ในทุกที่ทุกเวลา การเป็นคนดีมีจิตใจที่ดี การช่วยเหลือผู้อื่นและคนรอบข้างที่เดือดร้อนใจ การเลี้ยงดูพ่อแม่ เลี้ยงดูคนที่คอยอุ้มชูเรามา สิ่งเหล่านี้เป็นบุญใหญ่ที่เราจะสามารถทำได้ด้วยตนเอง